เออ
ครูหน้าตาน่ากลัว
จริงวะ โอ้โห
<laughs> หยอกหยอกนะคะ
ไอ้นี่มันชอบแซวผมแต่ว่า
โหหน้าตาหล่อหล่อเหลาขนาดนี้
เวลาซ้อมเพลงเวลาทำงาน ก็จะไม่ได้ feel บนเวทีนะครับเขาจะให้เกียรติผมมากบางคนเคยคอมเมนต์ว่าต้นข้าวพูดอย่างนี้ครูได้ไงผมบอกเลยว่าเวลาทำงาน ที่โรงเรียนต้นข้าวจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาจะให้เกียรติผมมาก
ก็จะอีก part หนึ่งก็เป็นคุณครูกับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่อีกแบบหนึ่ง ผม ใช่ผมไม่ใช่ผู้บริหารค่ายเพลงนะครับ มีคนเคยบอกว่าคุณผมไม่ใช่ผู้บริหารผมเป็นครู ผมเป็นครูเขาผมสอนเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์ผมแค่นั้นเลยมีคนคอมเมนต์เยอะมากแล้วคนดราม่าทุกเรื่องผมสั่งทีมงานทุกคนว่าห้ามใครไปตอบโต้โดยเด็ดขาดนี่คือคำสั่งของผม ผมบอกทีมงานทุกคน
อันนี้เป็นแบบเรื่องที่ดีที่หนูเห็นด้วยมากๆ
เรื่อง
คือหนูเองก็ไม่ไปตอบเหมือนกันค่ะ
ไม่ตอบต้นข้าวผมไม่ให้ดูโซเชียลเลยนะครับ
เงียบดีกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปตอบโต้เนี่ยมันก็ ผมเป็นครูอ่ะผมไม่รู้จะไปตอบโต้ทำไมแล้วก็สั่งให้ลูกศิษย์ผมว่าห้ามตอบโต้ไฟอะไรก็ดับได้ครับไฟกองไฟไฟที่เราเปิดดับได้หมดไฟเดียวที่ดับไม่ได้คือไฟในซวงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ ยิ่งไม่ชอบยิ่งไม่ ใจเขาก็จะยิ่งร้อนรุ่มขึ้นทุกวันทุกวันในขณะที่เราไม่รู้เรื่องเลยเราก็มัวแต่ทำงานร้องเพลงไปวันๆ ทำงานให้ต้นข้าวได้ร้องเพลงเขาชอบร้องเพลงเขาเก็บเงินไว้เรียนหนังสือไม่ได้ไปดูเลยครับแต่ส่วนคนที่อยากจะไม่ชอบก็คิดอยู่ในใจอยู่งั้นน่ะเป็นทุกข์ครับจริงป่ะเป็นทุกข์ป่ะ
เสียงปรบมือให้ย่านีหน่อยค่ะ
เออทำไมเขาครับ
ให้เขาขึ้นมาคุยด้วยกับเรา
เอาเหรอ
เขาอยากขึ้นเขาอยากขึ้น ด
อะไร
ูหน้าเขาดิ อยากขึ้นมาก
เอาเดี๋ยวมันจะยาวไปวันนี้ให้ต้นข้าวพูดถึงความประทับใจกับชาวพิษณุโลกหน่อย
ค่ะ ค่ะ รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่ามา3ครั้งแล้ว แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3ซึ่งหนูคิดว่าจริงๆก่อนมาเนี่ยได้ทำใจมาแล้ว
ครับ
และพูดกับคุณนิวนิดนึงว่าแบบคนต้องน้อยแน่ๆเลย ถ้าคนน้อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามาบ่อยนะคะ อย่าง พิษณุโลกสุพรรณอย่างเงี้ยค่ะ คนจะน้อยหนูก็ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเรามาบ่อย
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้
ที่ไหนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะ
ทุกเวทีเลย
เหมือนแบบอยากมาดูหนูอีกครั้งหนึ่งหนูก็ดีใจนะคะ
ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตงานพี่เอสุภชัยผมนี่ขนลุกนะผมนึกในใจว่าคนมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ หนาวแล้วคะ ปวดท้อง
ปวดท้อง
ขี้อุ้ย
สงสั
ปวดท้อง
ยว่าทำไมคนมันถึงได้มาเยอะมากมายขนาดนี้คนถึงรักต้นข้าวเยอะขนาดนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าก็คุยกับต้นข้าวเนาะเฮ้ยเราต้องทำยังไงก็ได้ ให้ เป็นคนดีทำยังไงก็ได้ให้กตัญญูกับย่าแล้วก็ครอบครัวถ้าทำได้สองข้อนี้ เจริญตลอดไป ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับจริงไหมครับแฟนเพลงเสียงตบมือให้ต้นข้าวหน่อยจ้า วันนี้เราต้องลากันแล้วด้วยต้นข้าวเนาะพิษณุโลกเราต้องลากันแล้ว
ค่ะ ที่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอน้ำจากเหนือไหล แอบอิงซบผักตบชวา เสียงขลุ่ยพลิ้วมาจากวังน้ำย
เสียงปรบมือหน่อยคร
มสวรรัค์คงสา
บ เอาต่ออีกสักนิดอีกท่อนหนึ่ง
คงซ้ำระกำของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ก็ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกพรำพรำไม่ใช่ละ
เมื่อกี้พรำไปแล้ว
ช้ำเหลือจะคม น้ำยมหน้าฝนหนาวลมใต้ ร่มทองกา
ขอบคุณครับ
ฉันแง
อะไร
พอแล้ว
ไม่ใช่ไงแล้วเอาเสียงตบมือให้ต้นข้าวหน่อย
จำเนื้อไม่ได้
นี่คือความพิเศษของเขาผมหันไปออกมา
ค่ะ มั่วไปหมดเลยค่ะ
พิษณุโลก พิษณุโลกเลยแต่ว่าก็ผิดพลาดมาต้องขออภัยนะ
ค่ะ ไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ
วันนี้ เนาะวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะต้นข้าวเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
มีเพลงเหรอสุดท้ายค่ะ
แฟนเพลงมีแฟนเพลงทั่วประเทศไทยแฟนเพลงที่อยู่เมืองนอกแฟนเพลงที่ดูอยู่ที่นี่
เมื่อวานหนูเจอนะคะที่อเมริกาเขามาดูเราใช่เมื่อวาน
เขามา ใช่เขาก็ทักครูอยู่เขาบอกว่าวันถ้ามีโอกาสเขาจะจ้างไปเล่นที่
อ๋อเหมือนกันค่ะ
LA
ใช่หนูแบบอยากโกอินเตอร์มากเลยค่ะครูไปกับหนูไหมคะ
ไปกลัวยานีเขาไม่ให้ผ่านไอ้ที่ผ่านสนามบินนะนี่
ทำไม
ก็ยากเอาไปเดี๋ยวเขาก็ใครว่าสวยจังไม่ให้ไปหรอกอะไรอย่างเงี้ย ยานีอ่ะ
โอ้ยมุกอะไรก็ไม่รู้
ไปไหนเนี่ยยานี อยู่ไหน
เมื่อกี้มายืนรอหน้าบันไดแล้วจะขึ้นเวทีแล้วจะร้องเพลง
ทำท่ามันจะขึ้นแต่เรา
อยากร้อง
ก็เอาผมขออีกนิดเดียวครับคือเด็กเปิดหมวกคนนี้ลูกศิษย์ผมเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไม่มีทางมาถึงวันนี้แน่ถ้าเขาไม่มีพ่อแม่แฟนเพลงทั่วประเทศคอยให้กำลังใจเขา ไม่มีทางที่เด็กคนหนึ่งจะยืนอยู่บนเวทีอย่างนี้ได้คนที่สำคัญที่สุดในวันนี้ที่ทำให้เขายืนอยู่ตรงนี้ได้คือแฟนเพลงเสียงตบมือให้แฟนเพลงทุกท่านหน่อยได้ไหมครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากวันนี้ให้ต้นข้าวลาสักหนึ่งบทเพลงนะลูกนะ
ค่ะ
ขอบคุณแฟนเพลงหน่อยนะ
ค่ะ
เชิญรับชมครับ
บทเพลงนี้นะคะขออนุญาตมอบให้กับพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะ เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนู ดัง มา ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง หนูแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลั่งไหล หนูขอ ฝากน้ำต้นข้าวไว้โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่